นี่วันหยุดที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะคะ
อืม ครับ
หลายภาคเหนือ อีสาน ใต้กลางเขามีวันหยุดไปแล้ว
เสียดาย นี่เสียดายใช่ไหมเนี่ยคือ
<laughs>
เมื่อวานไม่ได้หยุดใช่ไหมฮะ
คือด้วยอาชีพเราไม่ได้หยุดอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีอ่ะคือมันมีไวรัลมีเป็นคำพูดมีกระแสทวงถามว่าเอ๊ะแล้วภาคตะวันออกมีวันหยุดวันไหน
คนภาคตะวันออก ครับ มีไหม
ลืมหรือเปล่าว่ามีภาคตะวันออกอีก8จังหวัด
อืม
ก็ส่งผลให้ทางด้านสสของระยองเองค่ะเขามีการเสนอนะคะที่จะขอชดเชยวันหยุดให้กับคนภาคตะวันออกหลังจากที่ไม่รวมภาคตะวันออกเนื่องในวันหยุดออกพรรษาทำให้กระทบเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเพราะว่าคนในพื้นที่เขาก็เตรียมที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจค่ะ นายแพทย์บัญญัติเจตจันทร์นะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองเขต2พรรคประชาธิปัตย์ค่ะจัดแถลงข่าวเลยนะคะกรณีที่ครม.มีการประกาศให้ในวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันหยุดวันออกพรรษาแต่ไม่รวมภาคตะวันออก
อืม
ทำให้คนภาคตะวันออกเนี่ยก็เกิดความสงสัยมึนงงกันแหละค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปหยุดกันเอาเมื่อไหร่
ครับ
จะไปส่งผลกระทบเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เข้าใจกันว่าเราเนี่ยคงจะไปรวมอยู่ในพื้นที่ภาคกลางก็มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการต้อนรับการท่องเที่ยวและใครหลายๆคนก็เตรียมที่จะเดินทางท่องเที่ยวนายแพทย์บัญญัติท่านบอกค่ะว่าขอแถลงในนามพี่น้องชาวระยองและพี่น้องภาคตะวันออก8จังหวัดก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดสระแก้วปราจีนบุรีนครนายกเพื่อที่จะเรียกร้องให้ครม.ประกาศวันหยุดประจำภาคตะวันออกให้เช่นเดียวกับวันหยุดประจำภาคกลางกรุงเทพมหานครทั้งที่เป็นพื้นที่วัฒนธรรมเดียวกันชาวพุทธภาคตะวันออกก็มีวัฒนธรรมในการทำบุญวันออกพรรษา
ครับ อืม
และประเพณีตักบาตรเทโวเช่นเดียวกับชาวพุทธภาคกลาง การที่ครม.ไม่ประกาศวันหยุดประจำภาคตะวันออกเช่นเดียวกับประกาศให้พื้นที่ภาคกลางก็เท่ากับว่าเกิดความไม่เป็นธรรมหรือไม่นะคะ สร้างความเหลื่อมล้ำให้แก่ประชาชนชาวภาคตะวันออกกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกอย่างมากรวมทั้งสร้างความสับสนให้กับผู้ที่ทำงานเรื่องของการวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวตรงนี้นี่เป็นประเด็นเพราะว่ากว่าจะทราบกันหลายคนก็ทำการลาหรือว่า
ครับ จองห้องพักไปแล้ว
เตรียมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ดังนั้นจึงมีการเรียกร้องนะคะให้ครม.พิจารณาวันหยุดประจำภาคตะวันออกให้เหมือนกับภาคอื่นๆและขอเยียวยาวันหยุดพิเศษให้แก่ภาคตะวันออก โดยท่านขอเสนอให้วันที่ 28 ธันวาเนี่ยเป็นวันหยุดประจำภาคตะวันออกซึ่งก็เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโดยมีความสำคัญกับชาวภาคตะวันออกเส้นทางเดินทัพกู้เอกราชก็เกี่ยวพันกับทุกจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกอันนี้เป็นความคิดเห็นนะคะที่ท่านบอกว่าท่านไปพูดคุยมาแล้วค่ะ